ท่านชื่ออะไรครับ
จันมณีครับ
ดังมาก
ดังครับ
อ๋อดังไหม
ดังครับ
ชื่อดังมาก
ดังครับ
เยอะ
วันนี้คนรอรับเยอะมาก
โอ้เหลือเชื่อเลยเนาะทะเบียนรถอะไรครับลุง
จำทะเบียนไม่ได้เลยเมื่อกี้มัวแต่ดูพระไม่ได้ดูทะเบียนรถ
เสียดายเนาะ
เสียดายมากเลย
โอ้ย
ครับครับครับ
ทำไมถึงดัง
ก็เป็นพระธุดงค์เงินทองแกก็ไม่รับ
ไม่รับเงินทอง
ครับ
โทรศัพท์อะไร
โทรศัพท์ไม่มีฮะไม่ได้ใช้ส่วนมากแกใช้เป็นพัดฮะ
พัดใช่ไหม
ครับ
नजरिया लागे नहीं कहीं ओ नजरिया लागे नहीं कहीं।
ชาวกัมพูชาที่มารับจ้างและทำมาค้าขายภายในตลาดการค้าชายแดนช่องจอม ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ต่างพาครอบครัวลูกหลาน พร้อมนำน้ำบรรจุขวดมารอกราบพระสงฆ์ ทราบฉายาภายหลังว่าท่านชื่อพระจันมณี ซึ่งเป็นพระสงฆ์หนุ่มชื่อดังของประเทศกัมพูชา ที่ชาวกัมพูชาเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก ที่บริเวณข้างทางตรงข้ามตลาดการค้าชายแดนช่องจอม หลังทราบว่าพระจันมณีได้ข้ามแดนเข้ามาฝั่งประเทศไทยก่อนเวลา 22 นาฬิกาที่ประตูด่านจะปิด เพื่อรอเดินทางไปยังวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ โดยพระจันมณีหรือที่ชาวกัมพูชาเรียกว่าพระองค์จันมณีท่านมาจากวัดในพื้นที่อำเภอโรเลียเปเอีย จังหวัดกำปงชนัง ประเทศกัมพูชา ก่อนจะข้ามแดนที่ประตูด่านชายแดน จุดผ่านแดนถาวรช่องจอม โดยมีนายสุทธิโรจน์เจริญธนศักดิ์ณอำเภอกาบเชิง ที่เข้าไปนิมนต์ต้อนรับพร้อมกับชาวกัมพูชาจำนวนมาก ก่อนที่จะนิมนต์พระจันมณีขึ้นรถตู้หมายเลขทะเบียนหนกฮูกมม8649 กรุงเทพมหานคร เดินทางผ่านไปยังบริเวณหน้าตลาดการค้าชายแดนช่องจอม และยังพบอีกว่ามีชาวกัมพูชามานั่งรอกราบไหว้อยู่ข้างทางเป็นจำนวนมาก ก่อนที่พระจันมณีจะลงจากรถตู้เพื่อเดินลงมาพร้อมกับใช้พัดปัดเป่าสิ่งไม่ดี และเป็นอุปสรรคให้กับชาวกัมพูชาที่รอกราบอยู่ข้างถนนอย่างยาวเหยียดกว่า 200 เมตร โดยเฉพาะเพื่อเป็นการให้กำลังใจกับชาวกัมพูชาที่ร้านค้าถูกเพลิงไหม้ตลาดการค้าชายแดนช่องจอมเมื่อคืนวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมาได้รับความเสียหายจำนวนมากซึ่งชาวกัมพูชาได้พากันนั่งก้มกราบกับพื้นตามรายทางด้วยความศรัทธาเป็นอย่างยิ่งส่วนน้ำขวดที่บรรจุมาชาวกัมพูชาบอกว่านำมาเพื่อให้ท่านใช้พัดลมใส่ขวดและเชื่อกันว่าน้ำขวดดังกล่าวที่นำมาก็จะกลายเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เก็บไว้เป็นสิริมงคลกับครอบครัวอีกด้วย สำหรับประวัติเบื้องต้นของพระจันมณีท่านเป็นชาวกัมพูชาชาวกัมพูชาหลายคนบอกว่าท่านเป็นพระธุดงค์สายกรรมฐานเพิ่งเป็นที่รู้จักของชาวกัมพูชาทั้งประเทศมาได้จริงๆประมาณ1 ปีและไม่ค่อยได้ออกสื่อแต่ด้วยชาวกัมพูชาเล่าปากต่อปากและนำเสนอผ่านโลกโซเชียลถึงความเป็นพระนักปฏิบัติปลีกวิเวกไม่สนใจในเรื่องชื่อเสียงไม่ใช้โทรศัพท์ที่สำคัญไม่รับเงินจตุปัจจัยจากพุทธศาสนิกชนจึงทำให้เกิดความศรัทธาจากประชาชนชาวกัมพูชามากยิ่งขึ้น ที่สำคัญชาวกัมพูชาหลายคนบอกว่าท่านจะมีพัดติดตัวอยู่ตลอดเวลา เวลาชาวบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยท่านก็จะให้ธรรมะและใช้พัดใส่ทำให้คนที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยหายจากอาการป่วยไปแล้วหลายราย ชาวกัมพูชาจึงเปรียบเทียบพระจันมณีว่า มีวิชาและความศักดิ์สิทธิ์คล้ายกับหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินซึ่งหลวงปู่สวงใช้กสิณไฟรักษาคนป่วยแต่พระจันมณีใช้ลมรักษาคนป่วยไม่พอยังมีวัดปฏิบัติเดินตามรอยพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัดไม่สนใจในปัจจัยเงินทองคล้ายกับหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินที่เคยเอาเงินเผาไฟเพื่อให้ธรรมะกับชาวบ้านมาแล้วอีกด้วยทั้งนี้ชาวกัมพูชายังบอกอีกว่ามีโอกาสน้อยมากที่จะได้มากราบท่านได้ใกล้ชิดถึงขนาดนี้เนื่องจากที่กัมพูชาเวลาจะเข้าไปใกล้ชิดท่านนั้นยากมากเพราะเวลาท่านออกมาเทศหรือให้ธรรมะแก่ชาวบ้านนานๆครั้งทำให้การจะเข้าไปถึงตัวท่านได้ยิ่งยากมากยิ่งขึ้นไปด้วยเพราะจำนวนของประชาชนชาวกัมพูชาที่เลื่อมใสศรัทธาท่านมีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งยากต่อการเข้าไปกราบใกล้ๆท่านมากยิ่งยิ่งขึ้นไปเท่านั้นและนี่ก็ถือเป็นบุญของชาวกัมพูชาที่มีโอกาสได้มากราบท่านอย่างใกล้ชิด
लागे
โอเคครับ
លោកអើយ អរគុណចៅឃើញក្លាលោកអើឃើញតែក្នុង Facebook ទេ ចាំអរគុណចៅឃើញក្លា អរគុណចៅឃើញផងលោកអើយ មើលតែតាមក្នុង Facebook ចូលលេងខ្សែចងផងនៅពេលដែលចូលមកវិញណា ឲ្យលោកគ្រូបានចូលខ្សែចងចងពាន់នាក់ចង់ជួបលោកគ្រូនៅក្នុងខ្សែចងចងនេះខ្មែរយើងអស់
ช่องครับรายช่อง
เออดีมากเยี่ยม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  รถจะไปรถจะไปลบลบลบ
อ๋อดังไหม
ดังครับ
ชื่อดังมาก
ดังครับ
เพิ่งดังนานยัง
นานแล้วครับแต่ว่ายังไม่ค่อยออกเสียงอะครับ
แกไม่ค่อยออก ไปไหน
ครับผม
แกเป็นพระสายธุดงค์กรรมสมาธิกรรมฐานใช่ไหม
ใช่แล้วครับผม
อ๋อดังมากในกัมพูชา
ครับผม
แล้วแกไปไหนพี่
ไปบุรีรัมย์ครับผม
ไปทำไม
ผมไม่รู้อะ
ไม่รู้เนาะ
ครับ
แต่เพิ่งรู้กันตอนเย็น
ใช่แล้วครับ
อ๋อมากันทั้งตลาดเลย
ใช่ครับผม
ศรัทธารู้จักกันหมดเลย
ใช่ครับ
อ๋อ แกอายุเยอะไหม
อายุผมก็ไม่ทราบนะครับ
อ๋อแต่ดังมาก
ดังครับดัง เหมือนหลวงเอาสวงอยู่
เหมือนหลวงปู่สวงนี่
ครับผม
แต่ท่านชื่ออะไรครับ
ชื่อ อุดงจันทร์มณี
ฮะ
อุดงจันทร์มณี
อ๋อ
ครับผม
ดังมาก
ดังครับดัง
แล้วเรื่อง ศักดิ์สิทธิ์ก็แกก็มีหมด
มี น่าจะมีอะครับเพราะว่า
นับถือกันเยอะ
ครับผมถ้ามีคนนักถือแบบนี้ดังอยู่แล้วครับ
พี่เพิ่งเจอใช่ไหมเคยเจอไหม
ผมไม่เคยเจอครับ เคยเจอแต่ ตามเฟซอะครับ
ครับหลวงตาไหม
อ๋อ เพิ่ง รู้จัก
เพิ่งรู้จักแต่ชื่อได้ยินมานานแล้ว
ได้นานแล้วครับ
อ๋อท่านชื่ออะไรครับ
จันมณีครับ
ดังมาก
ดังครับ
อ๋อ
พอปกติ ฟังคอมเมนต์มีอาจารย์หรือ พระสงฆ์ดังๆเยอะ
อ๋อดังๆเยอะแต่ท่านก็ดังเหมือนกัน
เพิ่งจะ รู้จักเพิ่งรู้จักครับ
คุณจะรู้จักดังหลังๆนี่ใช่ไหม
ครับ
ตะกร้อยนี่พุ่งดังเนาะ
ดังมีเนี่ยเคารพច្រើន
อ๋อ บาท
បាទ
เรื่องไอ้เรื่อง ปะแกเรื่องเมตตามหานิยมเรื่อง วิชาไง
រឿងបកែអាស្រ័យទៅលើអ្នកគោរពបូជាទេលោកអត់បានដែរប្រកាសថាលោកពូកែទេបាទ
อ๋อเรื่องเคารพ
អាស្រ័យទៅលើ ប្រជាពលរដ្ឋ
หนึ่งครุนเกิดในตัวท่านในการประพฤติดีอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
อ๋อครับครับ
អរគុណ ច្រើនបាទ
ครับบางพี่รู้จักพระนี่ไหมครับ
อ๋อ
พระ
พระที่ไปเมื่อกี้
ครับรู้จักไหมปกติเราเป็นคนไทย
อ๋อ ปกติผมจะไม่เคยรู้จักหรอกอ๋อเพิ่งเห็นทีแรกครับ
อ๋อ แต่เห็นชาวกัมพูชามาเยอะใช่ไหม
ครับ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 
อ๋อก็เลยถามเขา
ครับถามเขา
ครับ
ครับ
เยอะไหมคนกัมพูชาเมื่อกี้เยอะไหมครับ
เยอะเยอะเยอะครับเยอะครับ
โอ้ไม่เคยเห็นมาศรัทธามาพระจากกัมพูชามาเยอะอะไรนี่เนาะ
ครับโอ้วันนี้
ที่แบบคนศรัทธาเยอะ
คนรอรับเยอะมาก
โอ้เหลือเชื่อเลยเนาะ
ครับครับเหลือเชื่อ
แสดงว่าเขาศรัทธามาก
ครับ
อ๋อครับ
ถือว่าคนที่เห็นมีบุญอ่ะ
เป็นบุญ
ครับครับ
ถึงเราไม่รู้จักเราก็รู้สึกว่าเรามีบุญ
ครับผม
อ๋อครับทะเบียนรถอะไรครับลุง
จำทะเบียนไม่ได้เลยเมื่อกี้มัวแต่ดูพระไม่ได้ดูทะเบียนรถ
เสียดายเนาะ
เสียดายมากเลยเอ้ย
โอ้ย
ครับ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 
ครับคุณลุงเอาแล้วทำไมถึงมาไกลแท้
อ๋อมาบ้านญาติครับ
แล้วเห็นเขาบอกใช่ไหม
ครับเห็นเขาอยู่เยอะเลยถามเขา
อ๋อ อ๋อครับครับ
ว่าพระเจ้านิมนต์มาจากเขมร
ครับครับ
ก็เลยอยากเห็น
ก็เลยจอดกับคุณยาย
ก็ เห็นเป็นบุญตาแล้ว
อ๋อยายจอดด้วย โอเคเป็นบุตรตาเนาะกัดบอลเนาะ
ครับผม
มา ครับ
เนี่ยครับพระเมื่อคืนท่านชื่ออะไรครับ
ชื่อจันมุนีฮะ
มาจากไหนครับ
มาจาก อำเภอโรเลียปเอีย
จังหวัดอะไร
จังหวัด กำปงชนัง
ดังมากไหมครับตอนนี้
ก็ดังฮะ
มานานยัง
ก็เพิ่งใหม่ๆนี่เอง
ทำไมถึงดังครับ
ก็เป็นพระธุดงค์ฮะ
แล้วคนก็กราบไหว้เยอะ
ครับผม
ท่านมีอะไรเป็นพิเศษไหมนอกจาก ท่านสอนอะไรไหมเป็น
มีแบบสอนให้เรารู้จัก ความรักกัน แบบสอนแบบ ศีลธรรมอะไรลักษณะเนี้ย
พอเพียง
แล้วแก ครับผมแล้วก็แบบ เงินทองแกก็ไม่รับ
ไม่รับเงินทอง
ครับ
โทรศัพท์อะไร
โทรศัพท์ไม่มีฮะไม่ได้ใช้
คนเลยเคารพมาก
ครับผม
แล้วเห็นว่าท่านใช้พัดอะไรด้วยเห็นชาวบ้านเขาเอาบอกว่าท่านศักดิ์สิทธิ์เรื่องการใช้พัดรักษาโรคอะไร
ส่วนมากแกใช้เป็นพัดฮะ
พัดใช่ไหม
ครับ เป็นลักษณะแบบ สูตรสวดไปด้วยใช่ไหมแล้วตอนนี้พัดไปด้วยฮะลักษณะนั้น
อ๋อชาวกัมพูชาก็เชื่อว่าเป็นพัดช่วยรักษาโรคแล้วก็ปัดเป่าสิ่งไม่ดีใช่ไหม
ใช่
คล้ายๆหลวงปู่สวงที่ใช้ไฟ
แต่อันนี้ไม่ใช่แกใช้พัดฮะ
ใช้พัดอ๋อ
ครับ
ก็เขาชาวบ้านเนี่ยมาเยอะไหมเมื่อคืนอาจจะชาวกัมพูชา
เมื่อคืนเฉพาะ คนในตลาดก็ หลายร้อยอยู่นะฮะหน้าด่านก็เยอะ
อืม
แต่มาตามตลอดแนวที่หน้าตลาดเราก็มีเยอะอยู่
ครับ
เฉพาะตลาดเราจุดนี้ก็ประมาณ เป็นร้อยอยู่แล้วนะเมื่อคืน
แล้วน้ำเนี่ยเอามาทำไมครับเมื่อคืน
ส่วนมากแกแบบให้ ลักษณะแบบให้แกสูตรไปด้วยไง ลักษณะให้น้ำมนต์อะไรลักษณะแล้วก็รับเองอ่ะใช่ไหม
อ๋อเหมือนให้แบบเหมือนท่านเสกให้อะไรเงี้ย
ใช่
เชื่ออย่างนั้นเนาะ
ครับผม
វាមិនសៀម
แต่อะละกินเตปรับยมไหมគេថា 72
อืม
72
ហើយគេនេះច្រកគេនេះថា អាយុ72
น่าจะ 40 บวกลบ
ហេ
តែនេះយើងចេះជឿតាមតែ Facebook យើងវាដឹង
รู้ไหม
รู้วัดนะ
วัดไหนครับ
เยี่ยงนาโนตำบลยางอำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
แต่เซิร์ฟรัว
อ๋อ
บางอย่าง
ตามมือบางโซ
นี่บ้านคุณตาเนี่ยว่าเจ้าของไปนี่
ตามมือนี่ปันยมนะ
เรียบนาเนาะ
แล้วไงโจแล้ว ศูนย์